แล้วคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่เราจะมาดูกันแบบละเอียดถี่ยิบเลยนะคะ ว่าระหว่าง Chanel Classic Flap นะคะ แล้วก็ Chanel Boy เนี่ยใบไหนที่น่าซื้อใบไหนที่น่าจะเป็นจับจองเป็นเจ้าของก่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอโบเพิ่งมารู้จักโบนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้โบด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปแล้วเราก็มาเริ่มดูกันเลยนะคะ
เอาละค่ะว่ากันนะคะ
ในวันนี้โบถึงมาพูดถึง Chanel Classic Flap แล้วก็ Chanel Boy นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงกระเป๋า Chanel นะคะ ก็คือ 2 ใบนี้เนี่ยน่าจะเป็น 2 ใบที่แบบว่าใครๆก็แบบพูดถึงใครๆก็แบบอยากได้ก็คือเป็น 2 ใบที่ยอดฮิตยอดนิยมของ Chanel นั่นเองนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะที่คิดว่าถ้าอยากได้กระเป๋า Chanel เนี่ยไหนที่น่าจะซื้อก่อนกันนะคะ ระหว่าง Classic Flap หรือ Boy นั่นเองอื่นต้องออกตัวก่อนเลยนะคะ
แต่ก่อนเนาะ
ว่าโบก็ไม่ได้เป็นแบบว่า expert หรือรู้มากมายอะไรอย่างแท้จริงถ่องแท้หรือเป็นนักสะสมกระเป๋านะคะ แต่ที่มาพูดคุยกันเนี่ยก็คือโบเป็นคนที่ซื้อมาแล้วก็ใช้จริงนะคะ จะมาให้ดูกันว่าระหว่าง 2 ใบนี้เนี่ยถ้าใครกำลังหาข้อมูลอยู่คิดว่าจะซื้อใบไหนก่อนดีเนี่ยก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถทำให้เพื่อนๆตัดสินใจได้นะคะ ว่าใบไหนที่น่าซื้อก่อนกันนะก็กระเป๋าที่โบมีอยู่นะคะ
แล้ว
ทั้ง 2 แบบเนี่ยก็คือ Classic Flap นะคะโบจะมีใน Caviar Leather นะคะก็คือเป็นหนังคาเวียร์เนาะแล้วก็เป็น Silver Hardware นะคะ ส่วนตัว Boy นะคะโบก็จะมีเป็นคาเวียร์เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นเชฟรอนนะคะ ไม่ได้เป็น quilt แล้วก็เป็นอะไรก็เป็น Light Gold Hardware นะคะ ก็คือเป็นอะไรสีทองอ่อนนั่นพูดถึงเรื่องราว
ถ้าเองเนาะ
history เนี่ยกระเป๋า Classic Flap ก็เป็นกระเป๋าที่มีตำนานยาวนานกว่าอยู่แล้วทีนี้เราก็มาพูดถึงการเปิดปิด
นะคะ
Turn Lock กันนะคะ ตัว Classic Flap เนี่ยก็จะเป็นคลาสสิกอยู่แล้วนะคะ ก็คือการเปิดปิดของเขาเนี่ยก็จะคือเป็น CC Turn Lock นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น CC แล้วก็หมุนเปิดเข้าเปิดออกอย่างนี้เนาะ ส่วน Chanel Boy นะคะก็จะเป็น modern นิดนึงนะคะ ก็คือการเปิดปิดของเขาก็คือเราต้องกด 2 ด้านอย่างนี้ แล้วก็เปิดขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วข้อต่อไปนะคะ ทุกคนน้ำหนักนะคะ ตัว Chanel Boy เนี่ยก็จะหนักกว่าตัว Classic นิดนึงนะคะ อันนี้โบไม่ได้แบบว่าชั่งหรือไม่ได้อะไรนะคะ แค่บอกว่าพูดตามที่เราใช้ตามที่บอกว่าโบถือนะโบรู้สึกว่าใบนี้เนี่ยก็คือจะหนักกว่า Classic Flap อยู่แล้วนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง โครงสร้างกันนะคะ โครงสร้างของบอยเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างที่ก็คือเป็นเหลี่ยมชัดเจนนะคะ ส่วน Classic Flap เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้เขาก็จะแบบมีความมนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็คือโครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ถ้าเรา
เรามาพูดโครงสร้างภายนอกกันนะคะ โครงสร้างภายนอกเนี่ยก็คือ Classic Flap นะคะ ข้างนอกเขาก็จะมี กระเป๋า pocket ตรงนี้อีก pocket หนึ่งนะคะ ซึ่ง Chanel Boy เนี่ยไม่มีนะคะทุกคนก็คือจะเป็นแบบ ข้างหลังก็คือจะเป็นแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็ไม่มี pocket อะไรเหมือนกับ Classic Flap นะคะ ข้างใน Classic Flap นะคะ เดี๋ยวเราเปิดมาเนาะ เราก็จะข้างในเนี่ยก็จะมี flap ก็จะมีฝาปิดอีกด้านอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องโถง <laughs> ก่อนที่เราจะเข้าไปตรงช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาก็จะมีซิปตรงนี้ ซึ่งซิปตรงนี้จริงๆโบก็ไม่ได้ใช้อะไรนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเขาทำมาให้ใส่แบบอะไรกระดาษเล็กๆน้อยๆหรือจริงๆ ถ้าบางคนคนส่วนใหญ่โบคิดว่าเขาก็ไม่ได้ใช้กันเนาะ เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะมีกล่องมีเป็นช่องโล่งๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมี pocket อยู่2 pocket นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนช่องใส่ลิปสติกนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของคลาสสิกเนี่ยก็จะมี pocket อีกอันหนึ่งนะคะ อีกช่องหนึ่งเนาะ ข้างหลังก็อย่างที่เห็นนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นช่องที่ไว้ใส่อะไรได้อีกส่วนตัวบอยนะคะ
เหมือนกันนะคะ
เปิดมาก็คือจะเป็นแบบ โล่งๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือข้างในจะไม่มี อะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นช่องแบบโล่งๆอย่างนี้ช่องหนึ่งเนาะแล้วก็ บ่มีอะไร เป็นช่องโล่งๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี เหมือนกับ pocket อีก pocket หนึ่งข้างหลังนะคะ อย่างนี้ ข้อต่อไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตรงสายกันบ้างนะคะ ตรงสายของ Classic Flap นะคะ ทุกคนจะเป็นสายที่เป็นหนังนะคะ ก็คือจะหนังเดียวกับตัวกระเป๋าเนาะแล้วก็จะลอดจะมี สอดเข้าไปในสายในโลหะนะคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ทั้งสายเลยนะคะ ส่วนการปรับของเขาเนี่ยก็คือเราก็ลูดเข้าอย่างนี้ได้นะคะ คือแบบลูดสามารถลูดปรับสายได้อย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีตัวที่จะถอดหรือว่าปรับสายได้เหมือนกับ Chanel Boy นะคะ สายของ Chanel Boy นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีเป็นโลหะท่อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงข้างบนเนี่ยที่ตรง ที่เราจะสะพายตรงบ่านะคะ ก็จะมีเป็นหนังนะคะ ก็คือจะเป็นหนังเดียวกับตัวกระเป๋าเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ของบอยนะคะ ตัวสายของบอยเนี่ยจะสามารถปรับขนาดได้นะคะ ก็คือตรงนี้เนาะเราก็จะเห็นว่าจะมีด้วยกันอยู่ 2 ระดับด้วยกันนะคะ ถามว่าโบเคยปรับตรงนี้หรือเปล่าโบก็ไม่เคยปรับนะคะ แต่ว่าโบเคยถอดนะคะ ถอดสายแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็คือเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าโบเป็นคนที่ชอบสะพายทางไหล่ขวานึกออกไหมคะเราสะพายไหล่ขวาอย่างเงี้ยกระเป๋าก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงกระดุมตรงเนี้ยค่ะเขาก็จะโชว์ข้างหน้าใช่ปะแต่เมื่อก่อน ตอนที่โบซื้อมาเนี่ย เวลาโบสะพายไหล่ขวาเนี่ย ตัวกระดุมก็จะไปอยู่ข้างหลังนึกออกไหมคะจะอยู่อย่างนี้ แล้วก็สายตรงนี้ก็คือจะไม่มีอะไรกระดุมไปอยู่ข้างหลังโบก็เลยถอดนะคะทุกคนถอดสายออกมาเลยก็คือถอดตรงนี้ถอดกระดุมออกแล้วก็ถอดสายออกมานะคะแล้วก็ เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนให้เขากระดุมเนี่ยเวลาสะพายทางไหล่ขวาให้เขาอยู่ข้างหน้านะคะอันนั้นก็คือข้อดีของเขาที่สายสะพายของบอยเนี่ยเราจะถอดได้นะคะแต่ว่าของ Chanel Class ของ Flap เนี่ยเราจะถอดไม่ได้เนาะส่วนความสบายของสายสะพายนะคะระหว่าง Classic Flap กับ Boy เนี่ยโบจะบอกว่าด้วยความที่ สายคลาสสิกนะคะเขาจะเป็นเหล็กอย่างนี้นะเป็นโลหะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถือไปนานๆนะคะถ้า 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเหมือนช้อปปิ้งแล้วถ้าเกิดเราใส่ของเยอะๆนะคะทุกคนก็เราก็จะรู้สึกถึงความเจ็บไหล่นะคะคือความปวดความเขาเรียกอะไรล่ะคือความกดทับนะคะเราจะรู้สึกได้แต่ว่าส่วนของบอยเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะมี สะพาย ตรงนี้ตรงสายที่ไหล่เนี่ยเขาจะเป็นหนังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตัวบอยเนี่ยถ้าเกิดเราสะพายนานๆนะคะบอยก็จะ comfortable กว่านะคะแล้วก็จะไม่ค่อยคือจะสะพายได้สบายแล้วก็นานกว่านะคะแต่ของคลาสสิกนะคะก็คือเหมือนกับเราสะพายเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบว่าเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไหล่อะไรอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปนะคะเราก็มาพูดถึงหนังกันนะคะตัว Classic Flap เนี่ยหนังก็คือที่เป็นที่นิยมที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันนะคะก็คือหนังคาเวียร์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นหนังลูกวัวที่เป็น smooth นะคะก็คือเป็น calf แต่ว่าไม่ได้เป็นคาเวียร์อย่างนี้นะคะแล้วก็อีกหนังหนึ่งก็คือเป็น lambskin นะคะตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แววๆนะคะก็คือ soft แล้วก็แบบฟูหนังจะฟูมากกว่าคาเวียร์นะแต่ว่าเขาก็ยังทำมาอีกหลายแบบด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้า twist นะคะหรือว่าเป็นเลื่อมเป็นปักอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าจะเป็นหนัง alligator นะคะหรือว่าหนังงูก็เคยทำมานะคะแต่ว่าตัวที่คาเวียร์กับตัว lamb เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมมากกว่าแล้วก็รู้จักกันมากกว่านะส่วนหนังของบอยนะคะที่เป็นที่นิยมแล้วก็รู้จักที่เห็นกันมากๆก็คือ calf leather นะคะแล้วก็เป็นหนังคาเวียร์นะคะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ calf ที่เป็นหนังลูกวัวแต่ว่าเป็น smooth นะคะก็คือเหมือนคล้ายๆกับ lamb ที่จะเรียบไปเลยนะคะหนังแล้วก็อีกหนังหนึ่งก็คือเป็น lambskin นั่นเองค่ะก็คือเป็นเรียบๆแล้วก็soft ๆเหมือนกันนะคะอันนั้นก็คือเป็นหนังที่ใครๆก็มักจะนิยมแล้วก็รู้จักกันใน ตัว Boy นะคะเมื่อกี้โบลืมให้ดูตรงที่โครงสร้างไปนะคะว่าตรงท้ายของเขานะคะระหว่าง Boy กับคลาสสิกเนี่ยมีความต่างกันยังไงนะคะก็คือ Boy นะคะทุกคนก็คือตรงข้างล่างเนี่ยจะไม่มีกระดาษแข็งอัดนะคะก็คือจะเป็นหนังที่ก็คือนิ่มๆไปเลยนะคะส่วนของ Classic Flap นะทุกคน Classic Flap เนี่ยจะเป็นเหมือนกับกระดาษแบบ แข็งๆที่อยู่ข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถ้าเราใส่ของไปเยอะๆเนี่ยเราก็คือจะไม่เห็นอาการย้วยของกระเป๋านะคะ เพราะว่าเขาจะอัดกระดาษแข็งๆไว้นั่นเอง หนังนะคะของทั้งสองแบบเนี่ยหรือว่าหนังอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือมีความสำคัญนะคะ มีความจำเป็นเหมือนกันนะคะว่าคนที่เรากำลังจะมองหาจะซื้อเนี่ยเราอยากจะได้มาใช้ในแบบว่า everyday bag นะคะ หรือว่าเป็นแบบว่าใช้ออกงานในแต่ละครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกหนังเนี่ยก็สำคัญมากๆนะคะ อย่างถ้าเพื่อนๆนะคะมองหา everyday bag ที่เราจะใช้บ่อยๆ ใช้ทุกวันนะคะคาเวียนะคะโบคิดว่าก็น่าจะเป็นหนังที่เหมาะกับ everyday bag มากกว่านะคะ เพราะว่า เขาอย่างที่รู้กันนะคะ เขาก็จะทนแล้วก็ดูแลรักษาง่ายกว่าตัว lambskin หรือว่าหนังลูกวัวที่เป็น smooth leather นั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่ากำลังมองหากระเป๋าที่ออกงานเป็นครั้งคราวนะคะ หรือว่าอาจจะมีกระเป๋าหลาย ๆ ใบ หรืออาจจะมองถึงความสวยหรูมากกว่านะคะ ก็เลือกตัว lambskin นะคะ หรือว่า smooth calf หนังลูกวัวที่เป็น smooth นั่นเอง แล้วที่แบบมองหากระเป๋าที่นานๆใช้อาจจะหยิบมาใช้ออกงานอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะมีกระเป๋าหลาย ๆ ใบที่สามารถสลับกันได้นะคะ ตรงนั้นก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพราะว่าตัว lambskin เนี่ยเขาก็จะอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับ everyday bag สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะดูแลยากกว่าตัว คาเวียนิดนึงนั่นเองนะ เพราะเขาจะเกิดรอยขีดข่วนแล้วก็คือเราก็ต้องดูแลเขามากกว่านิดนึงนะ ต่อไปขนาดนะคะทุกคนของโบทั้ง2ใบเนี่ยก็เป็นไซส์ 10 เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์ 10 เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความไซส์เนี่ยขนาดก็เลยจะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะคะ นี่โบให้ดูก็คืออาจจะ สูงกว่านิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวโบใส่ขนาดไว้ให้นะคะ ก็คืออันนี้ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนาะ ไหม แล้วก็ด้านหลัง ก็คือขนาดเขาจะไม่ต่างกันเนาะไม่ต่างกันเท่าไหร่ต่างกันเล็กน้อยนั่นเองนะคะ ส่วนข้อต่อไปนะคะเดี๋ยวโบจะมาลองสะพายให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าทั้งสองใบเนี่ยเวลาเราสะพาย cross body หรือว่า shoulder เนี่ยเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงนะคะบอยเนี่ยก็คือ โบสูง 158 นะคะเขาก็คือจะอยู่ในขนาดที่พอดีนะคะก็คือจะอยู่อย่างนี้เนาะแต่ว่าตัว คลาสสิกนะคะ ถ้าเราจะ สะพายไหล่เนี่ย ก็เรียกว่าอยู่ในขนาดนี้เนาะเห็นไหมคะ ก็คือ Classic Flap เนี่ยเรียกว่าจะขึ้นมา ค่อนข้างที่จะสูงกว่า Chanel Boy มากๆเลยนะคะส่วนตัวโบเนี่ยเพราะว่าโบเป็นคนที่สูง 158 เนี่ย เวลาที่สะพายข้างนี้นะคะโบก็เลยไม่ค่อยจะ worry เท่าไหร่ก็คือไม่ได้ดูเป็นแบบว่า ขึ้นมาเยอะมากมายนะคะ <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่ได้สูงเยอะนะคะ แต่ว่าตัวบอยเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะแบบคือขนาดเขาจะพอดีเลยนะคะ แล้วก็ Classic Flap นะคะโบก็จะสะพายอย่างนี้ได้เนาะก็คือเป็นแบบเป็นไหล่นะคะสะพายตรง shoulder เนาะ หรือว่าจะสะพายเป็น สะพายไหล่อย่างนี้ข้างเดียวก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วน Chanel Boy นะคะก็เราสามารถสะพาย shoulder ได้เหมือนกันนะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถสะพายเป็น สะพายไหล่อย่างนี้ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าเป็น cross body นะคะ ก็จะพอดีเห็นปะจะไม่แบบสั้นขึ้นมาเหมือนคลาสสิกนะคะ ทั้งสองใบของโบนะคะเป็นคาเวียทั้งสองใบนะคะ เพราะว่าโบคิดว่าเป็นอะไรที่น่าจะใช้งานได้ง่ายมากๆกว่านะคะสำหรับโบเพราะว่าโบเป็นคนที่ไม่ค่อยจะระวังกระเป๋าสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเป็น lambskin เนี่ยหรือว่าน้องเขาอาจจะแบบเป็นรอยใช้งานไปแล้วนะคะ แล้วก็อะไหล่นะคะทุกคนเดี๋ยวโบจะขอพูดถึงอะไหล่นิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าใครกำลังมองหาว่าอะไหล่ไหนที่เหมาะกับตัวเองเนี่ยก็ ต้องคำนึงด้วยนะคะว่าอะไหล่ที่ของโบเนี่ยคือเป็นอะไหล่สีเป็น shiny gold ใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบ วาวๆอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นสีทองอ่อนนะคะโบจะบอกว่าข้อควรระวังของทั้งสองใบเลยนะคะก็คือรอยข่วนตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะพยายามอย่าให้กระเป๋าล้มอย่างนี้ค่ะล้มเอาหน้าลงเนาะเพราะว่าโบ <laughs> เจอกับตัวเองมาแล้วค่ะเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้เนาะตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ล้มไปแบบ 2-3 ครั้งอ่ะโบก็แบบมาดูแล้วอ้าวพอล้มแต่ละครั้งก็คือจะเกิดรอยขีดรอยถลอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง mindful ไว้นะคะว่าระวังนิดนึงไม่ให้เขาคว่ำหน้านะคะ <laughs> ข้อต่อไปนะคะเพื่อนๆเราก็มาดูกันที่ราคานะคะราคาณตอนนี้เดือนตุลาคมปี 2564 นะคะราคา Chanel Classic Flap นะคะไซส์ 10 Medium Large ไซส์นี้นะคะก็อยู่ที่
ขอโทษด้วยนะคะโบพูดราคาผิดไปราคาก็อยู่ที่ 270,500 บาทค่ะ
ส่วน Chanel Boy นะคะไซส์ 10 เหมือนกันนะคะณตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 101,500 บาทนะคะคือต่างกันที่ 69,000 บาทนั่นเองนะคะ ก็คือต่างกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ราคานะคะโบก็อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของ Chanel ประเทศไทยนั่นเองนะคะณปัจจุบันไปนะคะ
แล้วต่อเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูความจุกันนะคะว่าทั้งสองใบเนี่ยเวลาเราใส่ของมาแล้วเนี่ยความจุจะเท่ากันหรือเปล่าหรือว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Chanel Classic Flap เลยนะคะ ก็คือความจุเนี่ยโบจะใส่ของที่โบเรียกว่าพกทุกวันนะคะ ถ้าเกิดโบจะไปไหนมาไหนเนาะ
นะคะก็คือจะเป็น mini pochette Louis Vuitton mini pochette นะคะที่โบจะพกตลอดเวลาที่โบออกไปข้างนอกนะคะก็คือข้างในเนี่ยโบจะใส่พวกลิปสติกบ้างหรืออะไร makeup เล็กๆน้อยๆนะคะก็คือเราก็ใส่ไปเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น card holder นะคะเป็นกระเป๋าบัตรนะคะก็เป็นตัวคลาสสิกเหมือนกันเนาะ แล้วก็ใส่ไปนะคะ แล้วต่อไปนะคะก็คือเป็น Louis Vuitton Key Pouch นั่นเองนะคะคือเป็นกระเป๋าที่ใส่พวงกุญแจเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ ก็จะใส่ไว้ข้างๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือโทรศัพท์นะคะก็คือเป็นโทรศัพท์ XS Max นั่นเองนะคะ
ส่วนใหญ่นะคะทุกคนเพื่อนๆสำหรับโทรศัพท์เนี่ยโบก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะใส่กันยังไงนะคะ แต่สำหรับโบเนี่ยโบจะชอบใส่โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือ pocket ตรงนี้ นี่เลยใส่ลงไปเลย เพราะว่าโบรู้สึกว่าเวลาที่โบใส่โทรศัพท์ไปข้างหน้าเนี่ย เหมือนเวลาเราจะหยิบเข้าหยิบออกนะคะเพื่อนๆจะใช้ได้ง่ายกว่าที่เราจะเอาไปใส่ไว้ข้างหลังตรงนี้เนาะเวลาที่โบใส่ไว้ข้างหลังรู้สึกว่าเราเหมือนเปิดเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือต้องเปิดตรง pocket ใหญ่ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะเอาโทรศัพท์ออกมา แต่เหมือนต้องดูอะแต่ตอนที่โบใส่ตรง pocket ข้างหน้านะคะ ทุกคนก็คือเปิดเข้ามาเนี่ยโบก็หยิบได้เลยก็คือไม่ต้องแบบว่าดูเนาะก็คือหยิบเข้าหยิบออกง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทรศัพท์ของโบก็จะอยู่ pocket ข้างหน้าตลอดนะคะ นี่ค่ะข้างในก็จะอยู่เป็นประมาณอย่างนี้นะคะ ก็คือจะพอดีเลยนะคะ อาจจะ ใส่แมสหรือว่าใส่อะไรแบบตรงเขาเรียกอะไรล่ะ ช่องเล็กๆตรงนี้ได้อีกนิดนึงนะคะ ตรงใกล้ๆกับกระเป๋า key pouch เนาะ ก็จะปิดได้พอดีนะคะ หนักนะคะทุกคนก็คือก็ไม่หนักเกินไปนะคะ เพราะว่าโบเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถือของเยอะนะคะ จะใช้แค่จำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักก็จะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ก็คือโอเคอยู่นะคะก็คือจะไม่ถึงกับเจ็บบ่าเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ของ ในกระเป๋า Chanel Boy กันเลยเนาะเปิดเข้ามาก็โล่งๆอย่างนี้นะคะทุกคน
โบก็ใส่ mini pochette ไปเหมือนเคยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเป๋าใส่ card เนาะ แล้วก็จะตามด้วยนี่ค่ะพวงกุญแจเหมือนเดิม แล้วก็โทรศัพท์ก็โบจะใส่ไว้ข้างหลังสุดเลย
เลยนะคะ เพราะว่าทำไมเพราะว่าโบจะใส่ card holder ไว้ข้างหน้านะคะ แล้ว card holder เนี่ยก็คือตรงเนี้ยเขาจะเป็นอะไหล่ใช่ไหมคะโบกลัวว่าถ้าเกิดเราใส่โทรศัพท์จุกเข้าไปตรงข้างหน้าของ card holder เนี่ยโบกลัวว่าเขาจะเกิดรอยถลอกนั่นเองนะคะโบก็เลยใส่ไว้แบบข้างหลังสุดเลยนะคะสำหรับโทรศัพท์นี่ค่ะใส่ไปแล้วทุกอย่างไปแล้วก็จะอยู่ในประมาณนี้นะคะสำหรับ Chanel Boy ก็คือไม่มีความต่างเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็คือเหมือนกันค่ะเหมือนกันกับ Chanel Classic Flap นะคะก็คือจะสามารถมีช่องเล็กๆตรงนี้สำหรับไว้ใส่อะไรได้อีกนิดหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจจะแมสหรือว่าอะไรลิปสติกหรืออะไรที่เราจะแบบใส่ไปนะคะเพราะว่าเขาจะมีช่องเหลือไว้นิดนึงเนาะความจุนะคะเพื่อนๆก็คือสำหรับโบนะโบรู้สึกว่าจุได้ก็คือประมาณเท่าๆกันเลยนะคะ Chanel Boy เนี่ยอาจจะมีช่องว่างเล็กๆที่อาจจะใหญ่กว่า Chanel Classic Flap นิดนึงนะคะแต่ก็คือไม่ถึงกับเยอะหรือว่าแตกต่างอะไรค่ะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะว่าระหว่าง Chanel Classic Flap กับ Chanel Boy เนี่ยไปไหนที่โบคิดว่าน่าจะซื้อมากกว่ากันนะคะก็คือส่วนตัวโบนะคะโบขอยกให้ Chanel Classic Flap นั่นเองนะคะแบบ 100% 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะว่าถ้าเลือกได้เนี่ยโบก็จะขอเลือก Chanel Classic Flap ยังไงเนี่ยเขาก็คือจะดู หรูดูคลาสสิกดูแบบคือใช้ได้ทุกงานใช้ได้ตลอดนะคะเพราะไปโบคิดว่า 20-30 ปีนะคะ Chanel Classic Flap เนี่ยยังไงก็ต้องออกมายังออกมาอยู่ดีเนาะบอยนะคะโบก็ไม่แน่ใจว่าอีก 10 ปีหรือ 10 ปี 20 ปีเนี่ยเขายังจะออกอยู่หรือเปล่าโบก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าคิดว่าเขาจะยังออกอยู่นะแต่ยังไงเนี่ยคลาสสิกตัวนี้นะคะ Classic Flap เนี่ยก็จะ last forever อยู่แล้วนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอะไหล่ที่โบซื้อเป็นอะไหล่สีเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเขาจะดู dress up ก็ได้ dress down ก็ได้นะคะก็คือจะใส่กับจีนใส่กับเสื้อยืดหรือแบบวันที่สบายๆนะคะเราก็สามารถใช้ Classic Flap ได้นะคะหรือว่าวันที่เราแบบอยากจะออกงานหรือว่าอยากจะไปไหนที่พบผู้ใหญ่หรืออะไรที่แบบดูเป็นทางการนิดนึงก็ยังใช้ได้อีกเหมือนเคยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโบคิดว่า Classic Flap เนี่ยเป็นอะไรที่น่าลงทุนมากกว่านะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะขายต่อนะคะสักวันหนึ่งสมมติว่าเราแบบอยากเปลี่ยนใจอยากจะขายต่อนะคะ Classic Flap เนี่ยยังไงก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆโบซื้อน้องเข้ามาเนี่ยก็คือเมื่อปีน่าจะ2ปีที่แล้วนะคะโบซื้อมาเนี่ยโบไม่แน่ใจว่าราคาเมืองไทยตอนนั้นเท่าไหร่เนาะโบซื้อมาในราคาออสเตรเลียนดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ 8,000 กับอีก 10 ออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะส่วนตอนนี้ณปัจจุบันนะคะทุกคนราคานะคะอยู่ที่ 11,170 ออสเตรเลียนดอลลาร์แล้วนะคะก็คือถือว่าขึ้นมาแบบเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ต่อไป 3 ปี 4 ปี 5 ปีที่สมมุติโบคิดจะขายเนี่ยยังไงก็คือโบก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วนะคะ ถ้าน้องเขายังอยู่ในสภาพนี้สภาพดีสภาพที่เราดูแลรักษาให้ดีนะคะ ยังไงก็ไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะ คือกำไรที่เราได้ก็คือกำไรในการที่เราได้ใช้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ถามว่าเงินเนี่ยเราขายเนี่ยคือยังไงเราก็ขายได้มากกว่าที่เราซื้อมาอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่แบบว่าซื้อมาแล้วก็ขายเลยเนาะคะคือไม่ใช่ คือเราก็ต้องเก็บไปแบบอาจจะ 2-3 ปีนะคะ ราคาก็คือจะขึ้นเรื่อยๆนะที่เพื่อนๆรู้กันเนาะว่า Chanel เนี่ยเขาจะปรับราคาทุกปีอยู่แล้วนะคะ บางครั้งเนี่ยปีละ 2 ครั้งก็มีอ่ะคือแบบ คือถ้าคิดว่าจะซื้อกระเป๋าใบไหนนะคะ ก็คือถ้ามีกำลังซื้อได้นะคะ เพื่อนๆแบบซื้อเลย เพราะว่าถ้ารอเนี่ยแบบอาจจะแบบราคาขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็แบบก็จะนึกเสียดายเนาะว่าน่าจะซื้อตั้งแต่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะได้นะคะต้องซื้อเลยนะคะ อย่ารอนาน <laughs> อย่ารอจนราคาขึ้นจนแบบ หูฉี่เพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ
เอาละค่ะ
ก็โบหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าการเปรียบเทียบระหว่าง2ใบนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลดีๆ ที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาข้อมูล research อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ สามารถจำไปตัดสินใจได้นะคะว่าใบไหนที่เพื่อนๆน่าจะซื้อก่อนนะคะก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด
อย่าลืมนะคะ
subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่โบอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆกันนะคะสำหรับวันนี้โบก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ